สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่คอร์สความคล้ายนะคะ คอร์สนี้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเรียนในชั้นม สาม แต่ก็ขึ้นอยู่กับหลักสูตรที่โรงเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันทุกคนต้องทำยังไงก่อนเอ่ย โหลดชีตก่อนนะคะ โหลดชีตที่พี่ให้เพื่อที่นำมาเรียนคู่กันนะคะ ในชีตก็จะมีทั้งเนื้อหาแล้วก็มีแบบฝึกหัดต่างๆด้วยนะคะ โอเค มาดูกันดีกว่าความคล้ายนั้นคืออะไรนะ ก่อนที่เราจะไปดูนิยาม เรามาพูดเรื่องความคล้ายในทั่วๆไปในชีวิตประจำวันกันก่อนดีกว่า อย่างเช่นเราจะเจอเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็เจอคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันเลย พร้อมกันเลย แล้วเราอาจจะบอกว่า เฮ้ย เธอหน้าคล้ายคุณแม่เลย คำว่าคล้ายคุณแม่หมายความว่ายังไงนะคะ อาจจะมีบางส่วนของใบหน้าเขาที่คล้ายหรือเหมือนกับคุณแม่ อย่างเช่น อาจจะมีจมูกเหมือนคุณแม่ มีตาเหมือนคุณแม่ แต่ว่าปากไม่เหมือนคุณแม่ถูกไหม ความคล้ายคือมีส่วนหนึ่งที่เหมือนกัน แต่ว่าก็ยังมีอีกบางส่วนที่ต่างกันค่ะ ในทำนองเดียวกันกับความคล้ายในคณิตศาสตร์ด้วย แต่ก็มีจุดเล็กๆที่ต่างกันอยู่นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่า เรามาดูความคล้ายของรูปเลขาคณิตกันก่อนดีกว่า เขาบอกว่ารูปเลขาคณิตสองรูปเนี่ยจะเป็นรูปที่คล้ายกันเมื่อรูปเลขาคณิตทั้งสองนั้นมีรูปร่างเหมือนกัน เห็นไหมเจอความเหมือนแล้ว อาจมีขนาดเท่ากันหรือแตกต่างกันก็ได้ อ่า อาจมีขนาดเท่ากันหรือแตกต่างกันก็ได้นะคะ รูป แต่สิ่งสำคัญคือต้องรูปร่างเหมือนกันเนาะ แต่เรื่องขนาดเนี่ยยังไงก็ได้เลย อย่างเช่นอะไรบ้าง เราจะเห็นว่าพี่มีรูป A B C D เนาะ สังเกตนะคะว่ารูป A กับรูป C เนี่ยรูปร่างเหมือนกัน ถ้าแค่รูปร่างเหมือนกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นความคล้ายแล้วนะดังนั้นเนี่ยเราจะได้ว่ารูป A และรูป C เป็นรูปที่คล้ายกัน เพราะมีรูปร่างเหมือนกันแต่มีขนาดเท่ากันค่ะ หรือเรามองอีกคู่หนึ่งมองคู่ B กับคู่ คู่ D เราก็จะดูเห็นว่า อ๋อ เออ รูปทรงมันเหมือนกันจริงๆแหละ เพียงแต่ว่าขนาดมันต่างกัน เราก็เลยได้ว่ารูป B และรูป D เป็นรูปที่คล้ายกัน และมีรูปร่างเหมือนกันแต่มีขนาดต่างกัน ทีนี้เด็กๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ พี่คะในกรณีของ A กับ C เนี่ยทั้งรูปร่างและขนาดที่เท่ากันแบบเนี้ย มันไม่ มันไม่คล้ายแล้วสิ มันเป็นความเหมือนเลยหรือเปล่า มันแทบจะเหมือนกันเลย มันแค่อาจจะวางแบบกลับด้านกันแค่นั้นเอง ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีที่รูปที่คล้ายกัน มีรูปร่างเหมือนกัน และมีขนาดเท่ากันด้วยเนี่ย เราจะเรียกมันว่าเท่ากันทุกประการค่ะ มันคือการเท่ากันทุกประการ ซึ่งมันเป็นบทเรียนอันนึงนะอยู่ในชั้นม สอง ที่เราเคยเรียนแล้วนั่นเอง เราเคยเรียนเรื่องความเท่ากันทุกประการ ทุกประการ ดังนั้นในเรื่องนั้นน่ะ ไอ้ทุกคู่ที่เท่ากันทุกประการน่ะ ก็ถือเป็นรูปคล้ายด้วยนั่นเอง เพียงแต่ว่า เราอาจจะไม่ได้นิยมเรียกรูปที่มีขนาดเท่ากันเนี่ยว่าเป็นความคล้ายเฉยๆ แต่จริงๆอ่ะมันนับว่าเป็นความคล้ายเหมือนกันนะคะ สรุปตรงนี้นิดนึงนะ หมายความว่า รูปที่คล้ายกันบางรูปนะคะ อาจจะเท่ากันทุกประการก็ได้ หรือไม่ก็ได้ อย่างเช่นในรูป A กับ C เนี่ยมีขนาดเท่ากันรูปร่างเหมือนกัน เราก็สามารถพูดอีกแง่ได้ว่ามันเท่ากันทุกประการด้วย เป็นทั้งความคล้ายด้วย แล้วก็เรียกได้ว่าเท่ากันทุกประการ แต่ในขณะที่ B กับ D ค่ะ อันนี้เราจะเรียกได้แค่ความคล้ายเฉยๆ ไม่สามารถเรียกว่ามันเท่ากันทุกประการได้ พอแยกออกนะคะ อ่ะ ทีนี้มันจะมีสัญลักษณ์ในการใช้นิดนึงค่ะ เมื่อเราสรุปแล้วว่า A และรูป B เนี่ยเป็นรูปที่คล้ายกัน เราสามารถเขียนได้ว่า รูปเลขาคณิต A แล้วก็ตัวหนอนยึกๆแบบนี้ นี่นี่ตัวหนอนยึกๆเนาะ แล้วก็รูปเลขาคณิต B ซึ่งเราจะอ่านว่ารูปเลขาคณิต A คล้ายกับรูปเลขาคณิต B ตัวหยึกๆตรงนี้เนี่ยก็คืออ่านว่าคล้ายกับนั่นเอง อ่ะ เข้าใจความคล้ายคร่าวๆแล้ว พี่ขอพูดโดยเนื้อหาโดยรวมก่อนนิดนึงนะคะ คือความคล้ายเนี่ยเราจะแบ่งเนื้อหาหลักเป็นสามอัน คือความคล้ายของรูปเลขาคณิต ความคล้ายของรูปหลายเหลี่ยม แล้วก็ความคล้ายของรูปสามเหลี่ยม ทุกคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้สาม ไอ้หลายเหลี่ยม สามเหลี่ยม มันก็เป็นรูปเลขาคณิตไม่ใช่หรอคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าในความคล้ายรูปเลขาคณิตเนี่ยจะเป็นการดูแบบกว้างๆ คือดูแค่รูปร่างเลย ดูขนาดแค่นี้เอง แต่ว่าพอเป็นรูปหลายเหลี่ยมกับรูปสามเหลี่ยมเนี่ย เราจะดูถึงกฎเกณฑ์บทนิยามที่มันลึกยิ่งขึ้นนั่นเอง มันก็จะมีความละเอียดขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ไม่ใช่แค่การมองเผินๆแค่รูปร่างนะคะ มาดูสมบัติความคล้ายกันดีกว่า สมบัติข้อที่หนึ่ง สมบัติสะท้อนค่ะ ก็คือรูปเลขาคณิต A รูปคล้ายกับรูปเลขาคณิต A สมบัติสะท้อนก็คือมันต้องมีค่าคล้ายตัวมันเองนั่นเองเนาะ รูป A กับรูป A ด้วยกันเองก็ต้องคล้ายกันนะคะ สมบัติที่สองคือสมบัติสมมาตร หมายความว่าเราเขียนกลับกันได้ อย่างเช่นถ้ารูปเลขาคณิต A คล้ายกับรูปเลขาคณิต B เราก็สามารถเขียนได้ว่างั้นรูปเลขาคณิต B ก็คล้ายกับรูปเลขาคณิต A ได้สังเกตนะคะว่าเห็นไหมว่าเราเขียน A กับ B เนี่ยสลับที่กันเนาะ อันนี้อยู่หน้า ส่วน A นี้ B อยู่ข้างหน้าแทน สมบัติที่สามค่ะ เขาเรียกว่าสมบัติถ่ายทอด ถ้ารูปเลขาคณิต A คล้ายกับรูปเลขาคณิต B และรูปเลขาคณิต B คล้ายกับรูปเลขาคณิต C และรูป A ก็จะคล้ายกับ C ด้วย พอมันเป็นตัวอักษรตัวหนังสือเยอะเราอาจจะมองไม่ทันพี่เขียนย่อๆให้ อ่า เป็น A คล้าย B อย่างนี้ใช่ไหมคะ และ B ก็ไปคล้ายกับ C ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดความคล้ายค่ะจาก A ไปหา C ได้ เราจึงได้ว่า A เนี่ยคล้ายกับ C ด้วย โดยมีอะไรเป็นตัวเชื่อมคะ B ต้องเป็นตัวเชื่อม มีตัวเชื่อมตัวนึงแค่นั้นเองนะคะ ได้ละสมบัติความคล้ายเห็นไหมเราจบเรื่องแรกแล้ว ความคล้ายของรูปเลขาคณิตเอง ดูแค่รูปร่างค่ะ ขนาดเท่ากันหรือไม่เท่าก็ได้